เดี๋ยวไปหาหว่านแหปากท่อครับ น้ำเพิ่งมาใหม่นะจะไม่รู้ว่าจะมีปลาเปล่านะ มาไหม ต้องให้ไม้หว่านกันเดี๋ยวบานเกินไป แต่ว่าสองทีเนาะ หว่าน เราจะหว่านสองสองน่าจะสองโคมนะสองก็สามโคมมาดูก่อน หลังน้ำนู่นหลังน้ำไหลโคมนึง ไปไหม ไปไหมไหนก็ต้องเข้ามานี่
ไปไหน
ขนาดภาพไปก่อน
เฮ้ยไง
ปลาช่อนใส่ใส่เกลือเงี้ย
แล้วแฝงไปทอดมันมากินในนั้นอ่ะลูกปลา
ไม่แกงบนเหรอ
แกงหมดเลย
โอเค
อันนี้เราได้ไปช่อนเลยนะครับ ปลาน้อยก็ได้
บ้าคอน้อย บ้าคอน้อย
ทิ้งดีกว่าเนี่ย
ฮะ
ทิ้งนะ
ไม่เอาไม่ทิ้งทำปลาเห็ด
ทำไมมันกินไม่ได้หรอ
ที่จะให้เป็ด นี่ปลาช่อนตัวแรก เดี๋ยววันนี้ก็โคมสองโคม
ปลาน่าจะเยอะอยู่
มันเหมือนมันมีปลาฝั่งเนี้ยมันน่าจะหลุด
มีปลาอย่างเงี้ยหน้าหวาน มาที่เรามาหวานกันนะไม้
เราได้คนเยอะอะ
เออ มาแบบแบบไม่คิดว่าจะได้อ่ะ
น้องว่าเล่นๆตอนนั้น
เออ
มาก็พี่สองคนด้วย
เออหวานก็ไม่เป็น ตอนนั้นก็หวานมันก็ไม่เป็นแล้วตอนนี้ก็หวานก็ยังไม่เป็น
ไป วางหน้า
ไปไหม
เอากระแป๋งมาด้วย
เออคนแล้วนะ
สองตัว
ปลาหนีหมดแล้ว
ทำตรงไหน
นั่นไง
ไปสองตัว ไปสองตัว ตัวหนึ่ง อ้าวไม่ไหนวะ ไปสองตัวครับ มีถี่กว่านี้ไหม
ประมาณ
รอดแน่นอนยังไงก็รอด
อะไรนะแค่
แห่เหรอ
แค่นี้
แห่เรียกอะไรแห่คุยดีแล้วรีบใส่แล้วรีบใส่ แล้วบอก
โคตรใหญ่อะแบบกาแบบแบบว่าเต็มเลยนะ
อืม มา อันนี้น่าจะมีปลานะครับเราจะหว่านทางขวา เพราะน้ำมันไหลไปทางขวา เราต้องหว่านตรงแถว ต้นไม้หญ้าทุกเขียวครับ ไปไปดูดิจะมีปลาไหม
เมื่อไหร่ลงยังไงนะน้ำอ่ะ
โอ้โหมันเป็นร่องข้างในท่อ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรอะ
ปลาอะไรอะ
ไม่ไป
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ไปดูไป เหยียบอีก
ไปพี่รวบเลยรวบท้ายเลย
นึกไปนึกไป นี่ไง นึกไปนึกไป โอเค แรกเลย
ทำไมมันหนักอย่างนั้นสิเหรอ
อือหือ อ่า จะไปช่อนหนึ่งตัว
ไหน ไหนปลา
ปลาช่อนตัวเดียว ก้อนหินทั้งนั้น
ไซส์ปลาเกลือเลย ไม่หวานอีกเหรอ
ฮะ
ไม่หวานอีกเหรอ
ปลาตื่นมาแล้วครบเดียวพอ มันอยู่ในน้ำป่ะ
เนี่ยถ้ามันเดินเหมือนมันเดินเลยอะ
จินตนาการสูงมาก
ก็มันใช้ขี้ไปแล้วดูดิ
อันนี้เป็นน้ำที่เขาปล่อยมาจากเขื่อน จากแม่น้ำ
แล้วทำไมปลาน้อยกว่าเดิม
แหมขิงเขาจังอะลองหวานไหม
ยกมันให้เลย แต่พี่ไม่ใส่พี่จะโยนให้ฟังหา โอ้โห
ปวด
กดไม่เอา
ขวดแตก
กดแก้ว ต้องจับแขนมัน
ปลาที่ไหนไม่แขะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อันนี้น่าจะมีปลานะครับเพราะว่าน้ำมันไหลแรงครับไปดูกันไป
ล้างแห
อาดิ
ตัวเท่านี้ก้อย
เล็กกว่านี้ก้อย
ไหนดูปลาดิ
ใหญ่ด้วยเด็ก
ให้เป็ด เอาไปให้เป็ด